เพิ่งรู้ในคลิปนี้นะครับนี่ว่าแอนโดรมอนเป็น Royal Knight ได้ด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนครับผมเป็นหัวข้อ รีเควส นะครับผมว่าพี่ครับทำสายพันธุ์ของแอนโดรมอนให้หน่อยบอกเลยของชอบนะครับดิจิม่อนสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้นะวันนี้ผมจะมาพูดถึงสายพัฒนาของแอนโดรมอนนะครับว่าตั้งแต่ร่างเจริญวัยไปจนถึงร่างสุดยอดเนี่ยเขาเป็นตัวอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็มีข้อมูลอีกอย่างนึงที่ผมรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับก็คือการที่ได้เห็นว่าสายพันธุ์ของแอนโดรมอนถ้าพัฒนาไปเรื่อยๆจนสุดแล้วเนี่ยเขาสามารถกลายร่างเป็นได้ถึง Royal Knight เลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เซอร์ไพรส์มากแต่ว่าวันนี้ผมคัดดิจิมอนมาทั้งหมดเนี่ย9ตัวนะครับก็คือเดี๋ยวจะมีเจริญวัยว่าไอ้ตัวนี้เป็นสีนู้นตัวนี้เป็นสีนี้พัฒนาเป็นตัวนี้แล้วก็มาเป็นแอนโดรมอนได้ยังไงนะครับซึ่งการที่ตั้งชื่อคลิปว่าแอนโดรมอนก็ให้เข้าใจกันง่ายๆเนาะน้องๆที่เขา request มาเขาก็คงคิดเหมือนกันนะครับว่าในส่วนของการที่จะทำแบบสายพันธุ์แอนโดรมอนเนี่ยมันดูเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นเรื่องเป็นราวมากที่สุดเนาะแบบจำง่ายอะไรพวกนี้ก็เลยแบบยกไอ้ตัวนี้มาเป็นตัวหลักนะครับแต่ถามว่าดิจิมอนตัวอื่นในสายพันธุ์ของแอนโดรมอนมีความสำคัญไหมผมมองว่าก็สำคัญนะครับเพราะว่าเราก็จะได้เห็นในเนื้อเรื่องของอนิเมะเงี้ยที่เขาปรากฏตัวขึ้นให้เราเห็นได้บ่อยๆนะครับจะมีตัวอะไรบ้างก็ไปรับฟังคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากสายพันธุ์ของร่างเจริญวัยก่อนเลยละกันนะครับผมการที่จะพัฒนาเป็นแอนโดรมอนได้มันเริ่มจากไอ้ตัวนี้เลยครับผมคือฮากุรุมอนครับฮากุรุมอนเป็นดิจิมอนเจริญวัยรูปแบบ machine ประเภทไวรัสครับรูปร่างของเขาจะเป็นดิจิมอนที่มีความเหมือนกับพวกแบบฟันเฟืองเนาะซึ่งในร่างกายของเขาเนี่ยเราเห็นฟันเฟืองหลักๆแล้วน่าจะประมาณ3อันนะครับแต่จริงๆแล้วตัวของฮากุรุมอนภายในตัวของเขานะครับมีฟันเฟืองต่างๆนานาเล็กๆน้อยๆยุบยิบเย็บย่อยเนี่ยติดอยู่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งว่ากันว่าถ้าข้อมูลของตัวฮากุรุมอนนะครับมันจะรวนนะถ้าเกิดว่ามีฟันเฟืองตัวใดตัวหนึ่งในร่างกายของเขาเนี่ยมีการหลุดไปแม้แต่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของถ้าเป็นแบบฮากุรุมอนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เงี้ยมีการกระทบกระเทือนปุ๊บฟันเฟืองหลุดเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบดิจิมอนที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่าดิจิมอนแบบฮากุรุมอนที่ได้รับการฝึกมาดีฟันเฟืองก็จะมีความแน่นนะครับหลุดยากก็จะเป็นแบบฮากุรุมอนที่มีความแข็งแกร่งอีกเบอร์หนึ่งไปนะครับตัวของฮากุรุมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองนะครับแม้ว่าในอนิเมะเราจะเห็นได้บ้างว่าเขาก็สามารถพูดสามารถสื่อสารได้กับดิจิมอนในบางตัวนะครับการที่เขาไม่มีความคิดนึกคิดเป็นของตัวเองพวกนี้เขาก็มักจะถูกใช้งานโดยดิจิมอนที่ชั่วร้ายนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาระบุไว้เลยว่าดิจิมอนแบบชั่วๆร้ายๆนะครับโดยเฉพาะพวกสายพันธุ์ไวรัสพวกนี้เขาชอบเอาฮากุรุมอนไปใช้เป็นแรงงานเอาไปแบบใช้ทำนู่นทำนี่นะครับก็สามารถเอาไปใช้งานในลักษณะนั้นได้เหมือนกันแต่ในทางกลับกันคือแบบพวกดิจิมอนดีๆก็ไม่ค่อยเอาไปใช้งานเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะถูกใช้งานไปในเชิงของเรื่องร้ายๆซะมากกว่าครับผมท่าไม้ตายของฮากุรุมอนนะครับคือการยิงฟันเฟืองสีดำโจมตีศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Darkness Gear ครับทีนี้ตัวของฮากุรุมอนเขามีร่าง X Antibody ด้วยนะครับผม ร่าง X Antibody ของเขานะครับเป็นร่างเจริญวัยรูปแบบ Machine ประเภทไวรัสครับมันคือการที่เขาได้รับ X Antibody เข้าไปเนี่ยร่างกายของเขานะครับจะมีดิจิมอนเสริมเข้ามานะครับโคฮากุรุมอนครับผมซึ่งจะเป็นฮากุรุมอนตัวเล็กนะครับ ก็คือว่าเขาจะปรากฏตัวขึ้นอยู่ด้านบนใช่ไหมแล้วฟันเฟืองของเขาจะมีการอัปเกรดนะครับฟันเฟืองที่ตัวหลักเนี่ยจะมีเป็นฟันเฟืองรอบที่ปรากฏขึ้นมาอันนี้ก็เป็นการเสริมพลังป้องกันให้กับเขาได้นะครับแล้วก็ตัวฟันเฟืองที่เป็นอันเดิมของเขาจะมีเป็นสว่านโผล่ขึ้นมาแทนครับซึ่งสว่านที่โผล่ขึ้นมาแทนตรงนี้มันก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาเอาไว้โจมตีศัตรูในระยะประชิดได้ตัวของฮากุรุมอนกับโคฮากุรุมอนที่อยู่ด้านบนนะครับอันนี้จะอ้างอิงข้อมูลจากของฮากุรุมอนตัวเดิมเลยคือการที่ว่าเขาไม่มีจิตสำนึกเป็นของตัวเองและโคฮากุรุมอนตัวนี้ที่เชื่อมกับตัวหลักเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเขาหลุดไปขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ฮากุรุมอนเกิดความรวนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่เขาไม่มีจิตสำนึกคิดเป็นของตัวเองเขาก็มักจะไม่ค่อยระแวดระวังเท่าไหร่ว่าฟันเฟืองของพวกเขา3อันนี้จะหลุดออกจากกันนะครับในส่วนของการใช้งานของตัวฮากุรุมอนตัวนี้ยังมีการใช้งานในเชิงของความชั่วร้ายอยู่เหมือนเดิมนะครับท่าไม้ตายก็จะเป็นท่าไม้ตายเดิมด้วย Darkness Gear นั่นเองครับส่วนที่เป็นสว่านเนาะก็เอาไว้ใช้โจมตีระยะประชิดอย่างเดียวครับผมไม่มีท่าไม้ตายโจมตีแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะตัวต่อไปนะครับผมเป็นเจริญวัยเหมือนกันนะครับก็คือโซลามอนครับโซลามอนเป็นดิจิมอนเจริญวัยรูปแบบ machine ประเภทไวรัสนะครับผมตัวนี้ถ้าเรามองจากภายนอกแล้วเขาจะเหมือนกับฮากุรุมอนเลยถูกปะก็คือจะเป็นดิจิมอนที่มีลักษณะเป็นฟันเฟืองนะครับแล้วก็สีของเขาจะมีการเปลี่ยนไปในเชิงของสีส้มกับสีเหลืองนั่นเองสมชื่อโซลามอนนะครับอาจจะเป็นแบบอุปกรณ์เครื่องจักรที่เอาไว้ใช้กับพวกแบบแผงโซลาร์เซลล์หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลของตัวโซลามอนเขาเป็นดิจิมอนเครื่องจักรที่มีความประหลาดนะครับข้อมูลของโลกดิจิทัลยังไม่สามารถ confirm ได้ว่าเขาเป็นดิจิมอนที่มีความเกี่ยวโยงยังไงกับฮากุรุมอนกันแน่ข้อสันนิษฐานเดียวที่มีเลยก็คือว่ามันเกิดจากการกลายพันธุ์ของฮากุรุมอนที่เป็นเครื่องจักรคือแบบฟันเฟืองธรรมดาหรือเปล่าแล้วก็กลายมาเป็นโซลามอนตัวนี้นะครับแต่ว่าการที่เขาแปลงร่างนะครับเขามีการกลายพันธุ์มายังไงกลายเป็นสีนี้ได้ยังไงเนี่ยก็ยังไม่มีระบุข้อมูลชัดเจนนะครับตัวของฟันเฟืองของโซลามอนนะครับผมมันจะมีความร้อนอยู่ด้วยว่ากันว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ระวังนะครับเข้าไปแตะสุ่ม4สุ่ม5ปุ๊บก็อาจจะเกิดแผลไฟไหม้ได้เลยทีเดียวนะท่าไม้ตายของเขานะครับผมคือ Shiny Ring ครับผมเป็นการยิงฟันเฟืองที่มีคุณสมบัติของเปลวเพลิงโจมตีศัตรูนะครับก็ศัตรูจะได้รับแรงกระแทกแล้วก็จะได้รับความร้อนจากการโจมตีนี้ด้วยตัวต่อไปเป็นร่างพัฒนาของฮากุรุมอนแล้วนะครับก็คือกาโดรมอนนั่นเองครับกาโดรมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนโตเต็มวัยรูปแบบ machine ประเภทไวรัสนะครับตัวนี้เราเห็นกันในอนิเมะได้เยอะเลยนะครับและส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมาเดี่ยวด้วยมันจะมาเป็นกองทัพซะมากกว่านะครับมันเป็นดิจิมอนที่เดิมทีแล้วเนี่ยมีหน้าที่ปกป้องพวกแบบกำแพง network ของคอมพิวเตอร์นะครับเป็นดิจิมอน machine เลยก็คือจะไม่มีแบบตัวอยู่ข้างในไม่ได้เป็นไซบอร์กนะครับก็คือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้ปกป้องพวกแบบ Security ต่างๆนะครับโดยที่เขามีการทำงานร่วมกับดิจิมอนตัวหนึ่งก็คือกิโลมอนนั่นเองครับกิโลมอนก็เป็นดิจิมอนที่คอยปกป้องพวกแบบว่า network เหมือนกันก็ทำงานร่วมกันแต่ว่า ตัวของกาโดมอนเนี่ยจะสติสัมปชัญญะน้อยกว่าตัวของกิโลมอนประมาณหนึ่งละกันแต่ว่าพวกเขาก็เป็นดิจิมอนเครื่องจักรเหมือนกันแต่ว่าตัวของกาโดมอนเนี่ยเขาจะมีความเหมือนฮากุรุมอนอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาเป็น machine pure นะครับมีการตั้งโปรแกรมนู่นนี่นั่นเขาก็จะถูกวางโปรแกรมในเรื่องของการปกป้อง network ต่างๆนานาแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีดิจิมอนบางตัวเหมือนกันที่เอาคอมพิวเตอร์ไวรัสมาฝังในตัวของกาโดมอนเพื่อเอากาโดมอนไปใช้ในเชิงของความชั่วร้ายเหมือนกันซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของดิจิมอนทั่วไปที่จะเอากาโดมอนไปใช้งานส่วนใหญ่จะเป็นดิจิมอนไวรัสครับผมคือดิจิมอนไวรัสนะครับมันเป็นปฏิปักษ์กับดิจิมอนกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Virus Hunter ครับผมซึ่ง Virus Hunter เนี่ยมันมีหน้าที่ในการล่าพวกดิจิมอนไวรัสใช่ไหมแล้วไอ้พวกดิจิมอนไวรัสพวกนั้นมันก็เอากาโดมอนมาเพื่อแบบป้องกันตัวเองจากพวก Virus Hunter ดูมีความแบบเหมือนจะซับซ้อนนะแต่ก็ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับการใช้งานกาโดมอนก็จะประมาณนั้นเลยและตัวกาโดมอนนะครับถ้าเป็นข้อมูลตั้งต้นของเขาก่อนที่เขาจะถูกวางไวรัสถูกตั้งโปรแกรมอื่นเสริมเข้าไปปุ๊บเนี่ยข้อมูลของเขาคือการป้องกันครับผมคือการป้องกันการแบบพิทักษ์นู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมพอเขาได้รับคำสั่งนี้จากพวกดิจิมอนไวรัสที่เอาไว้กัน Virus Hunter เขาก็ทำตามคำสั่งอย่างไม่มีการขัดขืนเลยแล้วว่ากันว่าอีกนะพวกดิจิมอนไวรัสที่เอากาโดมอนไปใช้ในเชิงนี้ปุ๊บก็ไม่มีความสงสารกาโดมอนเลยก็คือเอาไว้ป้องกันตัวเองอย่างเดียวถ้ากาโดมอนจะเป็นอะไรตายก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นแบบความน่าสงสารของกาโดมอนเหมือนกันนะเราจะได้เห็นบทบาทอันนึงในอนิเมะเลยครับผมก็คือว่ากาโดมอนมันก็มีหัวใจนะบางทีเนี่ยเขาก็แสดงความรู้สึกในฐานะที่เป็นดิจิมอนที่เป็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งได้แต่พอมารู้ข้อมูลนี้ปุ๊บก็เป็นดิจิมอนที่น่าสงสารตัวหนึ่งเลยจริงๆนะครับท่าไม้ตายของเขาคือการยิงจรวดขนาดเล็กโจมตีศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Destruction Grenade นั่นเองครับท่าไม้ตายนี้เดิมทีก็เอาไว้กำจัดพวกที่จะบุกเข้ามายังพื้นที่ที่กาโดมอนเขามีการป้องกันเอาไว้นั่นเองแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าถูกเอาไปใช้งานในการแบบที่เอาไว้ปกป้องดิจิมอนชั่วร้ายอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะยิงใส่ศัตรูที่บุกเข้ามาเหมือนกันตัวต่อไปนะครับผมเป็นกาโดมอนสีทองครับกาโดมอนสีทองเป็นดิจิมอนโตเต็มวัยรูปแบบ machine ประเภทฟรีครับผมไอตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสันนิษฐานข้อมูลแล้วมันพัฒนาร่างมาจากโซลามอนตัวเมื่อกี้นะครับคือกาโดมอนมาจากฮากุรุมอนใช่ไหมกาโดมอนสีทองก็มาจากโซลามอนซึ่งก็สมเหตุสมผลกันอยู่นะครับเพราะว่าตัวของโซลามอนเราจะได้เห็นว่าเขามีความเป็นสีเหลืองสีทองอะไรพวกนี้ด้วยก็คือการที่เป็นกาโดมอนสีทองตัวนี้นะครับร่างกายของเขาจะมีส่วนผสมของโคลนดิจิซอยเพราะว่าอะไรเพราะมันเกิดจากการที่กาโดมอนมีการกลายพันธุ์นะครับคือผมบอกไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ว่ากาโดมอนเขามีการไปปกป้องพวกแบบพื้นที่ที่เป็นต่างๆนานานะครับมันมีพื้นที่หนึ่งครับผมคือเป็นเหมืองแร่ที่มีโคลนดิจิซอยครับเมื่อกาโดมอนไปปกป้องพื้นที่นั่นเยอะๆแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับได้รับข้อมูลของโคลนดิจิซอยปะปนเข้ามากับร่างกายเขาทำให้ร่างกายของเขามีการเปลี่ยนสีกลายเป็นสีทองนะครับซึ่งการได้รับข้อมูลตัวนี้มามันก็ส่งเสริมให้เกราะของตัวกาโดมอนมีความแข็งมากยิ่งขึ้นคุณสมบัติของโคลนดิจิซอยที่เข้ามาอยู่ที่ตัวของกาโดมอนสีทองตัวนี้นะครับว่ากันว่ามันทำให้เขาทนต่อแรงโจมตีได้ดียิ่งขึ้นแต่ว่าคุณสมบัติด้านอื่นไม่มีการเพิ่มครับผมเรื่องของ speed เรื่องของพลังโจมตีอะไรพวกนี้ไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับท่าไม้ตายก็จะเป็นท่าไม้ตายเดิมคือ Destruction Garnet ครับซึ่งตัวกาโดมอนสีทองไม่ได้มีการเคลื่อนที่ที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าตัวจรวดเนี่ยนะครับที่มีความเปลี่ยนแปลงก็คือว่า Destruction Garnet ของการโดมอนสีทองนะครับจะมีความเร็วในการยิงที่เพิ่มขึ้นนะครับก็คือว่ามีการพุ่งใส่ศัตรูเร็วขึ้นกว่าตัวการโดมอนปกตินั่นเองครับทีนี้ก็จะมาถึงตัวหลักของคลิปนี้กันแล้วนะครับก็คือเจ้าแอนโดรมอนนั่นเองครับแอนโดรมอนนะครับผมตัวนี้เลยก็คือเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบไซบอร์กประเภทวัคซีนเป็นประเภทไซบอร์กนะครับผมท่านผู้ชมคือผมจะบอกว่าในส่วนของคลิปอื่นๆที่ผมเคยพูดไว้นะครับก็คือจะแยกความแตกต่างของไซบอร์กกับ machine ไว้นะครับซึ่งข้อมูลของไซบอร์กกับ machine เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องของไก่กับไข่นะซึ่งผมตีความได้ว่าบางครั้งนะครับดิจิมอน machine อยู่แล้วเขาก็กลายเป็นไซบอร์กแบบนี้ได้ใช่ไหมอย่างของการโดมอนอ่ะมันเป็น machine มาก่อนพัฒนาร่างกายเป็นแอนโดรมอนเป็นไซบอร์กซะอย่างนั้นเลยนะครับหรือบางทีดิจิมอนบางตัวเนี่ยเป็นไซบอร์กอยู่ดีๆพอพัฒนาร่างกายเป็นอีกร่างหนึ่งปุ๊บเขากลายเป็น machine เต็มตัวอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเป็นข้อมูลที่เรียกว่าแสดงถึงความหลากหลายของสายพันธุ์ดิจิมอนได้เป็นอย่างดีนะครับมีความเป็นศิลปะในตัวของมันนะเราจะได้เห็นว่าเขามีลักษณะเหมือนคนนะครับแตกต่างจากของตัวกาโดมอนที่แบบดูเป็นแค่หุ่นยนต์เนาะเขาเนี่ยมีร่างกายที่มีส่วนของเหล็กนะครับส่วนของโลหะติดอยู่ตามตัวและพวกโลหะพวกนี้ถือว่าเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายของเขาได้เป็นอย่างดีนะครับเขาเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ในยุคบุกเบิกเนาะเขาก็มีความสามารถในการที่จะกำจัดพวกแบบดิจิมอนโตเต็มวัยกระจอกกระจอกได้อย่างสบายนะครับเขาเป็นดิจิมอนไซบอร์กที่มีการพัฒนานะครับโดยที่มีเทคโนโลยีอ้างอิงเดียวกับตัวของโบมอนนะครับตัวโบมอนเนี่ยก็เป็นดิจิมอนไซบอร์กเหมือนกันแต่ตัวนั้นน่ะมันจะดูมีความเป็นเนื้อมากกว่าแต่ว่าเทคโนโลยีที่ใช้สร้างแอนโดรมอนกับโบมอนเนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับซึ่งบางสำนักก็จะบอกว่าแอนโดรมอนสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นโบมอนได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าโบมอนเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดเป็นทุนนะครับแต่ว่าถ้าเอาจากสายพัฒนาจริงๆแล้วไอโบมอนเนี่ยมันจะพัฒนามาจากอีกตัวหนึ่งมากกว่าก็คือจะเป็นเดธเมลามอนนะครับจะไม่ได้อ้างอิงตรงกับแอนโดรมอนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าสายพัฒนาของดิจิมอนพูดอยู่ตลอดว่ามันมีความแตกต่างได้นะครับในบางกรณีถ้าพูดแบบนี้แล้วก็ให้เข้าใจว่าข้อมูลของโบมอนจะไม่ได้มีการพูดถึงในคลิปนี้นะครับผมซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้สร้างไอ้2ตัวนี้นะครับโบมอนกับแอนโดรมอนเนี่ยมันสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเมทัลเกรมอนแล้วก็เมกาดรามอนได้ด้วยเหมือนกันโดยของเมทัลเกรมอนกับของเมกาดรามอนค่อนข้างจะเหมือนกับเป็นโปรแกรมเป็นเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาแล้วนะครับเพราะว่าไอ้2ตัวนั้นมันจะมีสติปัญญาเป็นของตัวเองนะครับสามารถคิดเองได้อะไรพวกนี้ได้แต่ว่าตัวของแอนโดรมอนที่ใช้เทคโนโลยีเบื้องต้นอย่างเงี้ยโบมอนก็เหมือนกันอย่างเงี้ยครับคือมันจะไม่ค่อยมีแบบความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองยังมีความเป็น machine อยู่มันก็จะทำตามข้อมูลโปรแกรมอะไรต่างๆนานาที่มันถูกเซตไว้ตั้งแต่แรกนะครับอันนี้ถ้าพูดถึงข้อมูลที่ชัดเจนเลยก็คือจะเป็นในของภาค Adventure ที่เป็น Reboot นะครับถ้าเราไปดูภาค Adventure ที่เป็น Original เนี่ยแอนโดรมอนเขาจะดูมีความรู้สึกนึกคิดมีความทรงจำอะไรพวกนี้ด้วยแต่ว่าพอเป็นภาคของ Reboot อย่างเงี้ยอ่ะเขาถูกควบคุมก็จริงแต่ว่ามันก็เหมือนกับทำตามโปรแกรมแล้วว่ากำจัดผู้บุกรุกนะครับก็จะไร้ความปราณีแล้วก็มีความน่ากลัวเนาะไม่นึกเลยว่าแอนโดรมอนจะแบบได้มาเป็นแบบดิจิมอนที่มีบทบาทแบบนี้นะครับต้องถูกมิมี่กับลิลิมอนกำจัดไปนั่นเองนะครับท่าไม้ตายของแอนโดรมอนจะมี2ท่านะครับผมท่าแรกมีชื่อว่า Gatling Missile เป็นการยิง missile โจมตีออกจากอกของตัวเองแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับผมคือการใช้แขนสร้างพลังโจมตีที่เป็นคลื่นรูปดาบท่าไม้ตายมีชื่อว่า Spiral Sword ครับทีนี้พอแอนโดรมอนเขาพัฒนาร่างกายเป็นร่างสุดยอดนะครับผมเขาจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่า High Andromon ครับ ไฮแอนโดรมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภทวัคซีนก็ให้เห็นกันชัดๆว่าร่างกายของเขากลายเป็นเครื่องจักรเต็มร้อยแล้วนะครับคือเหมือนกับเอาแอนโดรมอนมาปรับปรุงมาพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นให้มีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นซึ่งร่างกายเดิมทีที่เป็นโลหะธรรมดาเนาะที่เป็นเหล็กของแอนโดรมอนนะครับถูกเคลือบไปด้วยพวกแบบโคลนดิจิซอยนะครับตาม part ต่างๆของร่างกายของไฮแอนโดรมอนเลยเพราะฉะนั้นในเชิงของการเปรียบเทียบแล้วตัวของไฮแอนโดรมอนจะมีทั้งพลังป้องกันและพลังโจมตีที่มากกว่าแอนโดรมอนหลายเท่าเลยนอกจากนั้นแล้วนะครับตัวของไฮแอนโดรมอนจะมีความต่างจากแอนโดรมอนอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแอนโดรมอนเขาถูกเซตโปรแกรมมาใช่ไหมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับแต่ว่าไฮแอนโดรมอนเขามีการใส่วงจรชิ้นหนึ่งเข้าไปนะครับผมจะมีชื่อว่า Biosynapse ครับผมซึ่ง Biosynapse อันนี้นะครับมันจะทำให้ตัวของไฮแอนโดรมอนมีสติปัญญา มีความนึกคิดเป็นของตัวเองแล้วก็นำความคิดนำสติปัญญาที่ตัวเองเขามีเนี่ยมาวิเคราะห์รวมกับโปรแกรมที่เขาถูกเซตมาตั้งแต่ต้นนะครับทำให้เขาสามารถที่จะต่อสู้ได้มีประสิทธิภาพคิดเองเออเองได้นะครับแล้วก็สามารถเล่นงานศัตรูได้ดียิ่งขึ้นซึ่งถ้าถามว่าโปรแกรมพื้นฐานของ High Andromon คืออะไรนะครับเขาเป็นดิจิมอนวัคซีนใช่ไหมเป็นไซบอร์กอย่างเงี้ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการกำจัดดิจิมอนไวรัสเป็นหลักนะครับก็มีข้อมูลตรงนี้ถูกตั้งไว้ตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็มีข้อมูลนึกคิดเป็นของตัวเองเขาก็จะทำหน้าที่นี้ของตัวเองเนี่ยในทิศทางไหนก็แล้วแต่จิตใจของเขาว่าจะดีหรือจะชั่วนั่นเองครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นร่างสุดยอดอย่างเงี้ยพวกดิจิมอนไวรัสที่เป็นเป้าหมายของเขาก็จะค่อนข้างกลัวไฮแอนโดรมอนเหมือนกันว่าถ้าเจอกับไอ้ดิจิมอนตัวนี้เนี่ยควรจะหนีไปนะครับไม่ควรที่จะเข้าปะทะเพราะว่ามันเก่งจริงในส่วนของการต่อสู้ของไฮแอนโดรมอนนะครับเราจะได้เห็นว่ามีอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องส่งพลังนะครับอยู่ที่ไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาของเขาซึ่งจะมีเป็นสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับซึ่งท่าไม้ตายของไฮแอนโดรมอนเองครับคือการรวบรวมพลังอันมหาศาลไปที่ไหล่ทั้งสองข้างแล้วก็ส่งต่อมาที่มือทั้งสองข้างของเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็ยิงเป็นลำแสงทำลายล้างโจมตีศัตรูได้ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Atomic Ray ครับซึ่งท่าไม้ตายนี้ก็จะเป็นการยิงขึ้นพลังที่สามารถสังหารศัตรูได้ในพริบตาเลยทีนี้เนี่ยไฮแอนโดรมอนนะครับเขาสามารถวิวัฒนาการต่อได้อีกขั้นหนึ่งซึ่งนั่นจะหมายความว่าเขากลายเป็นร่าง super mega นะครับหรือกลายเป็นร่าง ultra นั่นเองก็คือจะเป็นเครเนียมอนตัวนี้นะครับผมเครเนียมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ประเภทวัคซีนนะเขาเป็นหนึ่งใน Royal Knight นะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนที่ถ้าเรียกว่าคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงกับอิกดราซิลมากที่สุดเนี่ยเขาจะเป็นอันดับ1กับอันดับ2นะครับก็คือแบบถือว่าเป็นอันดับต้นๆของ Royal Knight นั่นเองนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรต่างๆนานาที่อิกดราซิลมีการป้อนให้หรืออิกดราซิลสั่งอะไรมาเขาก็ยินดีที่จะทำตามคำสั่งของอิกดราซิลโดยที่ไม่มีข้อโต้แย้งนะครับแล้วก็ความสามารถของเขาความเก่งของเขาก็เป็นของจริงด้วยเขาสามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูได้อย่างไม่เคยหวั่นเกรงนะครับแล้วก็สามารถจัดการศัตรูได้แทบจะไม่เหลือเลยแต่ว่าตัวของเขาเองก็เป็น Royal Knight ใช่ไหมเขาก็จะมีความเป็นศักดิ์ศรีของเขาตรงที่ว่าถ้าเขาได้ต่อสู้กับศัตรูที่สมน้ำสมเนื้อเนี่ยเขาก็จะเนื้อเต้นเหมือนกันนะครับจะมีความตื่นเต้นกับการที่ได้ต่อสู้กับศัตรูเก่งแกร่งนะครับในส่วนของเกราะของเครเนียมอนนะครับผมมันเป็น Black Digizoid ครับผมซึ่งอันเนี้ยอิกดราซิลก็เป็นคนหล่อหลอมให้นะซึ่งเกราะนี้นะครับผมจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเครเนียมอนสามารถเข้าถึงโค้ดของเกราะ Black Digizoid อันนี้ของเขานะครับแล้วก็ สร้างโล่ที่มีชื่อว่าอาวารอนขึ้นมาได้ครับถ้าให้คิดภาพง่ายๆคือเหมือนเป็นเกราะที่มีคุณสมบัติทำให้เขาสามารถเสกโล่ขึ้นมาได้นั่นเอง ส่วนอาวุธที่เขาจะถืออยู่ตลอดเลยก็คือจะเป็นหอกที่มีชื่อว่า Cloudsaurus นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ใช้โจมตีเป็นหลักนะแต่ว่าถ้าถึงคราวแบบป้องกันให้แบบไร้พ่ายเขาจะใช้อุปกรณ์ที่มีชื่อว่าอาวารอนนะครับโดยที่โล่อาวารอนของเขาเนี่ยมีท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า God Breath ครับผมซึ่ง God Breath เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่เรียกว่าทำให้เกราะนี้นะครับโล่นี้การป้องกันนี้เป็นอมตะอยู่ 3 วินั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าตัวของเครเนียมอนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโล่ของ Royal Knight ที่สามารถใช้ท่านี้ในการป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบของศัตรูนะครับแม้ว่ามันจะมีระยะเวลาแค่ 3 วิก็ตามส่วนหอกของเขานะครับสามารถใช้ท่าโจมตีที่มีชื่อว่า N Waltz ครับผมซึ่ง N Waltz เนี่ยตัวของเครเนียมอนเขาจะมีการควงหอกเป็นเหมือนกังหัน แล้วก็ยิงคลื่นพลังโจมตีใส่ศัตรู ซึ่งศัตรูใดก็ตามที่โดนท่า N Waltz ของเครเนียมอนเข้าไปก็จะแหลกสลายกลายเป็นผุยผงในทันที หลังจากนั้นเครเนียมอนเขาก็มีร่าง X Antibody ด้วย ซึ่งร่าง X Antibody ของเขาจะเป็นร่างสุดยอดรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ประเภทวัคซีนนะครับเกราะที่เป็น Black Digizoid ของเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น สามารถป้องกันการโจมตีได้ดียิ่งขึ้นนะครับดีขึ้นมากๆขนาดที่ว่าดิจิมอนที่โจมตีเข้ามานะครับไม่ใช่แค่ไม่ได้ผลนะครับถ้าโจมตีเครเนียมอน X สุ่ม4สุ่ม5เขาจะมีการสะท้อนพลังโจมตีกลับไปหาคนที่โจมตีใส่เครเนียมอน X ด้วย ซึ่งพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในระดับนี้นะครับตัวของเครเนียมอน X เขาก็จะมีความมั่นใจขนาดที่ว่าเขาไม่ต้องใช้โล่อาวารอนอีกต่อไปนะครับก็คือเขาเอาโล่อาวารอนไปไว้ข้างหลังเลย แล้วก็เขาจะต่อสู้ด้วยแค่หอกกับร่างกายของเขาก็เท่านั้นเองนะครับท่าไม้ตายของเขาที่เป็นโล่ก็จะหายไปนะครับก็จะเหลือเป็นการใช้หอกในการโจมตีก็เท่านั้นเองนะครับซึ่งหอกของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับมีชื่อว่า Dying Slave ครับผมซึ่ง Dying Slave เนี่ยเป็นหอกใหม่ของตัวเครเนียมอนแล้วนะครับคือจะไม่ใช่แบบคลาวซอรัสแล้ว มันจะมีพลังที่เพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Grand Grizzle ครับผมซึ่ง Grand Grizzle เนี่ยจะเปลี่ยนหอกของตัว Craniamon X ตัวนี้นะครับให้กลายเป็นคล้ายๆขวานโทมาฮอคครับผมเหวี่ยงเข้าไปใส่ศัตรูแล้วก็จะกลับมาหาตัวเองในที่สุดนั่นเองก็เหมือนเป็นบูมแมลงแบบหนึ่งนั่นแหละครับแต่ท่าที่เป็นท่าไม้ตายสุดยอดของเขาเลยก็คือจะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Hastening Waltz นะครับผมซึ่ง Hastening Waltz เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่อัปเกรดของ N Waltz นะครับคือ Craniamon X เขาจะควงหอกที่อัปเกรดของเขาอันนี้แหละครับผม Dainsleif เนี่ยควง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 นะครับแล้วก็สร้างคลื่นพลังโจมตีเป็นเหมือนกับระเบิดนิวเคลียร์นะครับสิ่งที่อยู่ในรัศมี 3 กิโลเมตรนะครับที่โดนท่านี้เข้าไปก็คือจะกลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา คนที่โดนท่าไม้ตาย Hastening Waltz เข้าไปจะจากโลกใบนี้โดยที่ไม่ทันรู้สึกตัวเลยว่าโดนโจมตี จะเรียกว่าท่าไม้ตายที่ส่งศัตรูสู่สุคตินะครับไปสบายโดยไม่ต้องทรมานเลยแม้แต่วินาทีเดียวนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของสายพันธุ์พัฒนาของแอนโดรมอนนั่นเองก็อย่างที่บอกนะว่าผมก็เซอร์ไพรส์จริงๆว่าฮะแอนโดรมอนพัฒนาเป็นไฮแอนโดรมอนอย่างเงี้ยผมเคยได้ยินว่ามันพัฒนาร่างกายเป็นร่างสุดยอดตัวนี้ได้ แต่เพิ่งมารู้ว่าไฮแอนโดรมอนสามารถไปได้อีกขั้นหนึ่งนะก็คือการเป็นเครเนียมอนตัวนี้นี่เองนะครับโดยที่ผมเคยคิดไว้เหมือนกันว่าจะทำแบบพวกดิจิมอนสายพัฒนาของพวกรอยัลไนท์ให้เยอะๆนะครับ ก็กลายเป็นว่าคลิปนี้เหมือนกับเป็นสายพัฒนาแบบกว่าจะเป็นเครเนียมอนไปได้เลยโดยอัตโนมัติเลยนะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องที่ รีเควสเข้ามานะครับ เป็นข้อมูลที่สนุกสนานมากเลยจริงๆเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็คงมีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวของแอนโดรมอนนะครับท่านผู้ชมมีข้อมูลเสริมอะไรเข้ามาได้ก็จัดมาเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ